วัสดีค่ะพี่น้องคะ พบพ้อกับเม้งแดงชาแนลเนาะค่ะพี่น้องคะ พาพี่พาน้องมาเก็บเห็ดขมคือเก่าละค่ะ นี่ค่ะ เห็ดขมนี่ค่ะ นี่ค่ะ ไป เดี๋ยวไปลุ้นนำกันต่อค่ะ ว่าหนูแดงสิหมานบ่เนาะค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ไปจ้า ดอกงามๆพี่น้อง เบิ่งขาจ้ะ มีดอกหนึ่งค่ะ สองดอกค่ะ มีดอกหนึ่งค่ะ เห็นบ่ค่ะ ป๊าด พี่น้อง เบิ่งแน่จ้ะ งามๆเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งอวบๆคือกันค่ะ เบ้า พี่น้อง เบิ่งขาขมค่ะ สะออนบ่จ้า พี่น้อง โอ้ย กำลังงามๆเลยค่ะนี่ นี่จ้า อีกคู่หนึ่งค่ะ นี่จ้า จ้า ดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อวบๆเลย โอ้ย เบิ่งกกขา สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง งามๆค่ะ ไป ลุ้นไปหากันต่อค่ะพี่น้องค่ะ ว่าสิพ้ออีกบ่จ้า จ้า งามๆเลยค่ะ ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ พี่น้อง งามๆเลยค่ะ สวยเหมือนเดิม จ้า สามเหลี่ยม พี่น้อง เบิ่งแน่จ้า ดอกงามๆจ้า นี่จ้า อีกดอกหนึ่งค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ จ้า ดอกงามๆอยู่จ้าพี่น้องจ้า นี่จ้า สวยอยู่เนาะ อีกหนึ่งดอก โอ้ย ขา จ้า ขาใหญ่ๆงามๆเลยค่ะพี่น้อง ป๊าด สุดยอดจ้า ดอกเพิ่นก็ยังม่วงๆอยู่เนาะค่ะ ดอกออกใหม่ ดอกแบบบานงะ แบบสีเทาก็มีเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพิ่นเป็นหลายซ้ำค่ะ พี้ทั้งพี้อีกดอกหนึ่งค่ะ ไว จ้า โอ้ ก็สวยอยู่ค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ ดอกเพิ่นก็ยังม่วงๆอยู่เนาะ นี่จ้า อยู่นี่อีกพี่น้องจ้า งามอยู่ได้อล่ะค่ะ นี่น้องใหม่ จ้า สวยๆจ้า จ้า อีกพี่น้อง งามๆเลยจ้าพี่น้องจ้า อันนี้แม่นสิออกเป็นหมู่นะคะ เดี๋ยวหนูแดงสิเก็บกองไว้ก่อน จ้า เนี่ย ดอกเพิ่นก็บ่ใหญ่ปานใดดอกค่ะ ดอกก็สิน้อยๆอยู่ นี่จ้า นี่จ้ะ เนี่ย จ้า อาจสิบ่ได้ถ่ายปานใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่าหนูแดงมาคนเดียวค่ะพี่น้อง แต่สิส่วนมากก็สิย่างเก็บเลยค่ะ อีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่ในป่า อาจสิอยู่ในป่านี่เนาะค่ะ หกแน่ค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่จ้ะ จ้ะ นี่พี่น้อง โอ้ย งามแฮงจ้ะ โอ้ย ขาอวบๆค่ะ ปาด จ้ะพี่น้อง โอ้ย พอ นี่จ้ะ โอ้ย พ่อแม่ งามๆเลยค่ะ ปาด อือหือ อวบๆ จ้ะ งามๆจ้ะพี่น้อง โอ้ อวบๆเลยจ้ะ มีอีกดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้อง นี่จ้า งามเลยจ้ะพี่น้องจ้า ป๊าด นี่ นี่พี่น้อง เอ้ย นี่จ้ะ งามๆเลยเนาะ เดี๋ยวหนูแดงขออนุญาตกอง มีอีกดอกหนึ่งค่ะ อยู่ทางใน นี่จ้า มีอีกบ่ นี่ ทางพี้ก็มีจ้ะ มีอีกจ้ะ เออพี่น้อง นี่จ้า หนูแดงเก็บกล้องไว้ก่อนเนาะค่ะ นี่ก็แม่น นี่จ้าดอกงามๆ อู้พี่น้องจ้านี่อีกจ้า เบ้ย นี่จ้า นี่จ้า ขายาวๆขาวๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ อู้สุดยอดค่ะ พี่น้อง ดอกบานเพิ่นกะบานละค่ะนี่ แต่ว่าเพิ่นยังแข็งอยู่เนาะ นี่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง นี่จ้า เพิ่นบานหมดละค่ะ นี่จ้า ดอกหนึ่งค่ะ โอ้ย งามๆค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่น้องค่ะ สุดท้ายท้ายสุดงามๆค่ะพี่น้อง โอ้ย นี่ เนี่ย เห็นบ่จ้า เบิ่งขา เบิ่งขา โอ้ย พอ งามๆเลยค่ะ ดอกใหญ่ๆขาใหญ่ๆค่ะพี่น้อง ปื๊ด เนี่ย งามๆเลยจ้า วันนี้มากับแม่สองคนเนาะค่ะพี่น้อง กำลังมาแล้วค่ะ มาสำรวจของแม่เบิ่งเพิ่นสิได้หลายส่ำใดค่ะ เฮ้ย เฮ้ย จะแม่นเนาะเพิ่น ป๊าด คักบ่นี่ เจ้าของพื้นที่ ตะปองตะแปงเต็มเลยจ้ะพี่น้อง
เวลาคือได้งามแท้ แม่คือบ่ได้ คือได้ไปเฮ็ดคือเจ้าของว่ะ โอ้ แดดฮ้อน
แดดฮ้อนแฮงจ้านี่ของแม่
โอ้ แม่ก็บ่ได้ดอกแม่ แม่
นี่จ้ะ งามของเพิ่นอยู่เด้อจ้ะนี่ นี่จ้า เริ่มสิวายแล้วล่ะจ้ะ คาดการณ์ว่า คาดการณ์ว่าน่าจะวายแล้ว โอ้ยเนาะ
มาหอมอะไร
แอบมอง มาหาเห็ดจ้า ถาม มาหาเห็ด อย่าถามจ้า บ่ต้องมองค่ะ มาหาเห็ด หมานค่ะ แม่ของแม่ได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ของหนูแดงค่ะ พี่น้องค่ะ เกือบเต็มตาค่ะ พี่น้อง งามๆคือเก่าละค่ะนี่ สวยงาม ปะแม่เมือบ้าน ฝนตกห่ำมาแล้วนี่ หมานอยู่จ้ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะ ดอกใหญ่ ดอกน้อยปนกันค่ะ เพิ่นก็สิมีดอกม่วงๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกงามๆค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้หมานสุดๆค่ะ ถือว่าหมานแฮงละค่ะพี่น้องค่ะ หนูแดงสิขอลาเมือบ้านละค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็ไปรับชมคลิปหนูแดงกับบ่าวเม้งเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ